สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองเด้อจ้า มาเด้อกินข้าว ตามสบายเลยลูก มื้อนี้ มี เมนูเด็ดเด็ด บะหมี่เป็ดสูตรต้นตำรับของคนจีนเลยได้ เขาเป็นคนจีนแท้เลยเป็น <laughs> นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งหนูกำลังปรุงอยู่นี่เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเป็นพ่อของลูกเขย อากงกับอาม่า เป็นคนเฮ็ดให้กินเนี่ยเฮ็ดดี ดีแล้วก็แซ่บแซ่บมีอันเครื่องตุ๋นยาจีนน่ะมันหอมหอมบะหมี่เป็ดเนี่ยค่ะกำลังกินกันมีลูกมีเต้ามามีหลานมาแล้วก็ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเนี่ยอันนี้ผสมแล้วมีเป็ดดุนบักใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวกินให้เบิ่งเด้อค่ะแล้วก็สิมีผัดกะเพราเหมือนเมนูมื้อนี้เนาะเมนูมื้อนี้ก็ว่ากันไปมีหลายอย่างสิให้เบิ่งมีเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> นี่เด้อค่ะเอากินเด้อค่ะบัดนี้สิกินละค่ะ อากงน่ะเพิ่นเป็นคนเก่ง อากงน่ะเป็นแฟนของลูกเขยเนี่ยโอ้เป็นพ่อของลูกเขยเพิ่นเป็นคนเก่งเพิ่นเป็นคนทางจีนนี่ค่ะแล้วก็อาม่าแฟนเพิ่นน่ะก็เป็นคนซอยกันเฮ็ด
อร่อยไหม
อร่อย แบบ
เพิ่นสิมีเครื่อง หม้อเพิ่นน่ะ
ข้าวหุงใหม่ก็มี
กำลัง เพิ่นก็สิมีหม้อตุ๋นเป็ดไหม
จะปอง
ตุ๋นเนี่ย
เอาเหรอ
เป็ดเพิ่นน่ะใหญ่
โต โตไปเอาบ้านนั่นน่ะไปบ้านโตเลยไป
ดุนใหญ่แห้ง
เฮียอยู่เฮียอยู่
เพิ่นเฮ็ด หม้อเพิ่นสิปรับเวลาได้ เวลาตุ๋นของเขาเนี่ยเขาจะตั้งเวลาปุ๊บ เป็ดสิเปื่อยทันทีได้เวลามันสิปิดเครื่องของมันโดยอัตโนมัติเลย เป็ดก็สิ เปื่อยนุ่มพอดีพอดี <laughs> ลูกเต้ากำลังกลับมาจากทะเล อ่ะ
งั้นก็ให้น้องโตกลับบ้านน้องโตมัน
แบบ
ไม่แบ่งของ
เบิ่งดิล่ะ
พวกไปไหน
เป็ดตุ๋นเพิ่นน่ะ
เขาจะรถ
มันดุนใหญ่ๆเนี่ยอยู่ในจานเนี่ย กินกันกินข้าวมาเนี่ยกินข้าวปีใหม่ก็มานั่งกินเหรียญอยู่บ้าน มาเด้อมาแซ่บนำกัน
ไก่นะใช้ไก่
เอาเหรอนึกว่าหมู
เหมือนนะ
ได้เลย หวานเจี๊ยบ
มันใจอหย่างเนี่ย
ผักไง
อันนี้เขาเรียกอะไรลูกเต้าหู้เนาะ อ๋อโอ้ยนุ่มนุ่ม มันคือแบบเต้าหู้
อ้าว
นี่กินแต่อย่างเงี้ย
มันก็มีเลือดเป็ดนำค่ะ
อุดหนุนคุณลุงคนนึง
เลือดเป็ดแซ่บแซ่บ
เฮีย
ครับผม
กิน <laughs> ลูกใต้ลูกเขยลูก
ตอนนี้แน่นอยู่แล้ว
ก็ไปมาเต็มเฮือนเลยมื้อนี้ก็เลย แต่ว่าสิอยากขอบคุณอากงนะ เพิ่นก็หวังดี เพิ่นก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ เอามาให้กิน นี่โชว์ฝีมือเพิ่น แต่อยู่บ้านมันก็เฮ็ดกินเลยแหละ แต่ว่ามันคล้ายๆ ปีใหม่ก็เลยเอามากินน่ะนะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บแฮง
แข็ง มันเย็น
มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บค่ะ นี่ผัดกะเพรา ผัดกะเพรากับฝีมือคุณสามีนี่แหละ ก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งล่ะ แต่ว่าลูกเขยน่ะมัก
ร้องไห้อยู่นะ
มักผัดกะเพรา เอา
น้ำตาเลยน้ำตาร่วง
กินคู่กัน มีหมูยอเด้อ หมูยอเพิ่นก็ไปซื้ออยู่ในเมืองน่ะ แซ่บแซ่บหมูยอเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเขาเพิ่งมาถึงนะ ทำกะเพราเสร็จ
โอ้ย หนูมากับเมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนถึงบ้านนู้นน่ะเที่ยงคืน
ไม่ค้างต่อ
กินแล้วค่ะ
แล้วกลัวเขาปิดเมืองไง
บะหมี่เมืองจีน
ข้ามเรือเสร็จแล้วหวดมาเลยนะ
โอเค เฮียตัวไม่หลับเหรอ
ได้สบาย แค่เที่ยงคืนเอง
ขอบคุณอากงเด้อค่ะ อากงอาม่าเฮ็ดบะหมี่ให้กิน
ตอนนั้น
แซ่บแฮง
ถึงบ้านตี 4 เลย
รุ่นใหญ่
ไม่มี
สวัสดีปีใหม่เด้อ
โอ้ นะ
พ่อแม่พี่น้อง
เห็นโตว่าขำเหมือนกันอะ
ลูกหลานมาเฮือนจะมีเสียงแหน่จักหน่อย บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เด็กผู้หญิง
ตามภาษาเด็กน้อยไป
อย่าแกล้งหน้าเขา นี่นะเขาไม่ชอบอยู่คือทำ
อร่อย กินเส้นนำ แซ่บอีหลี บ่เคยผิดหวัง เขาเฮ็ดน่ะ เฮ็ดงานเนี่ยก็แซ่บ แล้วก็นุ่ม ถูกใจ สองถ้วย เดี๋ยวถ้วยนี่ก็สิ ถ้วยนี่ก็สิมีคนกิน เอาเฮ็ดไว้ให้เขา
ภาษาแย่มากเลย
นี่ค่ะ ปีใหม่ มาม่วนมาแซว มาซุ่มมาแซวนำกัน กินของแซ่บๆ
โดนยัง เมื่อไหร่ โดนเมื่อไหร่ โดนยัง
มันก็
ยังไม่โดน
เป็ดเพิ่นเนี่ย ตอนใหญ่ๆ
แล้วเพื่อนทำ ถ้าเพื่อนโดนตัวยัง ยังไม่โดน ถ้าใครโดนตัวก็ผลักเลย
แซ่บอีหลี
แต่ถ้าใครไม่โดนตัวก็ทำอย่างนี้ เชื่อ ไม่สนใจ เลน่าก็ทำเรื่องของเลน่าไป โอเคไหม เนี่ยเหมือนป๊าเชื่อ ไม่สนใจ
อร่อยแล้วค่ะ
โอเคปะ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ปี 64 ใช่ไหม เขาว่าจังซั่นเนาะ สุรินทร์
แล้วพูดสิ
เหยียบไม่ไปอะ
ช้างใหญ่
เดี๋ยวไม่เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบข้าว
ผ้าไหมงาม ไทยขลา บะหมี่อร่อยของอากงอาม่า
เหยียบ
เย้
ป๊ามา